เมื่อกี้เห็นมีพัฒนาตัวเองแบบ skill การถ่ายรูป
ค่ะก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ดีใจที่เขาก็ ทาง Honor เขาก็ยังแบบให้เราเป็นพรีเซนเตอร์ ครั้งที่ปีที่2ค่ะรู้สึกว่าเราก็ได้เป็นคนแรกๆที่ได้ทดลองใช้ตัว ฟีเจอร์ต่างๆ AI ที่เขา advance เข้ามามากมายอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกดีใจแล้วก็พอเราได้ใช้เองก็อยากส่งต่อให้กับแฟนคลับได้ลองใช้กัน
คนก็ชมว่าเราถ่ายรูปดีขึ้นเพราะว่ารู้มุมชาลอต
กล้องก็ดีอยู่
เออ
ก่อนหน้านี้
แล้ว
เออ
กล้องก็ดีอยู่แล้ว
เรามีตัวช่วยไง
อ่า
ใช่คนที่ถ่ายรูปไม่เก่งอย่างฟ้าก็เริ่มต้นกันใช้
เออ
Honor ถ่ายได้ลองดูค่ะเพราะว่าภาพต่อให้เราจะมือสั่นแค่ไหนภาพก็ออกมาดี
เออ เออ
ชาลอตปกติเขาพี่ฟ้าไม่รู้มุมเราหรอ
อย่าให้ได้ถ่ายเลยดีกว่าแต่ว่าเมื่อกี้ตอนที่ถ่ายตรงเวทีคือแบบอุ้ยสวยมากคือแบบอันนี้คือกล้องสวยจริงๆเพราะว่ามีความคมชัดอย่างที่ฟ้าบอกเวลาเราแบบไปถ่ายตามที่มืดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะปรับความสว่างแล้วความคมชัดยังคงเหมือนเดิม
เออ
อย่าง moment เรารับงานคู่กันล่าสุดคนก็แบบ รอคอยมานานที่เรามาไลฟ์สดขายของด้วยกัน
อืม
อ๋อ ก็จริงๆก็มีมาเรื่อยๆแต่ว่าอาจจะด้วยเวลาที่แบบตารางงานก่อนหน้านี้อาจจะไม่ค่อยได้ตรงกันสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเริ่มมี
อืม
ช่วงที่บอสเขาสามารถจับมาไลฟ์ด้วยกันได้ก็ เลยมีไลฟ์
เคลียร์คิวนานไหมคะกว่าจะแบบได้คิวลงตัวพร้อมกัน
ก็นานก็ถือว่านาน
คิวเขาเนี่ย
คิวฟ้าคือยากสุด
ทำอาจจะทำ
เออ
หมายก่อนหน้านี้ที่เราแบบไม่ได้มีโอกาสมาไลฟ์ขายของเป็นเพราะอะไรพี่ฟ้า
อ๋อไปทางซีรีส์ภาพยนตร์ละครก็พยายามจะเร่งทำให้เสร็จให้จบเป็นเรื่องๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะไปทางด้าน การละครดีกว่า
คนก็มองว่าแบบว่ารับแต่แบบงานอีเวนต์งานโชว์ตัวใหญ่ๆแบบว่าไม่ได้กลับมาขายของแบบพี่ฟ้าจะขายของไม่ได้แล้ว
ขายได้เมื่อวานเราก็ยังขายกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะแล้วแต่ลูกค้าจะจ้างเดี๋ยวเนี่ยเสร็จใหญ่ก็ต้องเวลาขายของต่อฝากด้วยละกันนะคะตอน2 ทุ่มค่ะสำหรับแบรนด์โยมบูมนะคะ
เออ
แต่จริงๆเลย
พอกลับมาไลฟ์แล้วมัน feedback มันดีดีเหมือนเดิมไหมพี่ฟ้า
ก็ ดีค่ะดีก็ยังแล้วแต่ product แล้วแต่ช่วงเวลาที่เราได้ไลฟ์ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ยืนยันว่าก็ยังรับการขายของอยู่
รับงานอยู่จ้างได้ค่ะถ้าสมมติว่ามีตารางเวลาที่สามารถลงได้ก็อยากรับอยู่
แต่จริงๆเห็นบอกว่าปีนี้ก็คือเป็นปีของละครเลย
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่หลายๆคนที่ให้โอกาสเราแบบไว้ใจให้เราได้ไปเล่นโปรเจกต์ใหญ่ๆต่างๆอะไรเงี้ยค่ะซึ่งตอนนี้เราก็พยายามเร่งถ่าย จบไปแล้วสำหรับ เรื่องหนึ่งก็ไปต่อเรื่องต่อไปต่อเลยอะไรเงี้ยซึ่งเดือนนี้ก็มีโอกาสที่จะได้ถ่าย3เรื่องพร้อมกันเลย
เห็นบอกว่าปีนี้5 โปรเจกต์เลยจริงไหมคะ
เห็นว่าปีนี้ห้าเรื่อง
6ค่ะ
โอ้หกเลย
6 ละเพิ่มมาอีกหนึ่ง
เป็นหนังละครซีรีส์อะไรยังไงบ้างคะ
ใช่ ครบเลยค่ะมีภาพยนตร์2เรื่องใช่ไหมคะแล้วก็จะมีซีรีส์แล้วก็มีซีรีส์แนวยูริด้วยแล้วก็ละครด้วย
เนาะ
อาดาราสาวชาลอตกลับมาไลฟ์ขายของ feedback เป็นไงบ้าง
feedback ดีตลอด <laughs> แล้วก็หนูก็ยังคงไลฟ์ขายของอยู่เรื่อยๆ ก็ถ้าไม่ไลฟ์ลูกค้าก็จะเป็นเหมือนไลฟ์ TikTok ของส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีบ้างเหมือนได้ขายของได้พูดคุยกับแฟนคลับ
ค่ะ
เพราะว่าตัวหนูเองก็ไม่ได้มีงานทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีแฟนคลับก็คิดถึงเราก็โอเคไลฟ์ให้หายคิดถึงแล้วก็มาสั่งซื้อของกันแบบพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเป็น community เล็กๆ ให้เรากับแฟนคลับได้มีจุดเชื่อมกันในช่วงที่เราไม่ได้แบบว่ามีงานได้ตามเจอเหมือนแบบนี้ค่ะ
และอย่างงานแบบโครงการต่าง
จ้างได้ค่ะ จ้างได้จ้างได้ค่ะ เพราะว่าเราก็พร้อมรับงานเสมอค่ะ
เออ คือรับหมดทุกงานแล้วตอนนี้
รับหมดรับหมดก็เป็นถ้าช่วงไหนหยุดก็ไปพัฒนาตัวเองร้องเพลงการแสดงอะไรอย่างเงี้ยให้มันดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
เออ พอเห็นล่าสุดเราโชว์ step ด้วยนี่
ๆเรียนร้องเพลง
ใช่ไหมเรียนเต้นที่เราเต้นต้นอะไรสะบัดเลย
ที่ไหนคะ
step ที่คน
ในงานแกรนด์
งานแกรนไง
อ๋อ หนูก็เต้นตามสัญชาตญาณความรู้การเต้นที่หนูมีตามท่าไปอะไรอย่างเงี้ยก็จำจำเกาะเกาะไปค่ะ
เออ skill เราว่าเราดีขึ้นไหมคะ
หนูว่าดีขึ้นนะแค่ท่าเต้นร้องเพลงอ่ะขึ้นเพลงถูก
เออ เออ
คีย์ก็ถูก
เออ
เหลือเทคนิคต่างๆที่มันต้องให้คุณครูเนี่ยเป็นคนช่วยเสริมช่วยเติมให้อะไรเงี้ยส่วนการเต้นก็เดี๋ยวต้องไปดัดตัวอีกสักนิดนึงอาจจะพริ้วกว่านี้หรือว่าต้องหาสไตล์การเต้นที่เหมาะกับเราจริงๆเราอาจจะไม่ได้เหมาะกับการแบบโอ้โห
อ่า เออ
popping หรือว่าการล็อกท่าอาจจะเป็นการย้อยๆเลื้อยๆมากกว่า
เอออาจจะหน้าห้านหรือเปล่า
อุ้ยถ้าอย่างนั้นคือไม่ต้องซ้อม
ขนาดเลย
<laughs>
ได้เลยขึ้น
แต่มันไม่ค่อยมีนะสิคะ
เออ
ดนตรีมาขึ้นได้เลย
อันนั้นไม่อยู่ในจิตใจ
จิตใจใช่ไม่ต้องมีเพลงก็เต้นได้ค่ะ
เออ เออ
อย่างนี้พอได้ซ้อม
หมดคะแนนค่ะ
จะให้เต้นให้ดูบอ
เออ
เราได้ติดตามโซเชียลไหม
ก็พัฒนาแหละค่ะเขาก็พัฒนาของเขาเรื่อยๆถ้าเทียบจากวันแรกที่ จบการประกวดมา
บอสบอกว่าน้องร้องเพลงดีขึ้น
อืม
ดีขึ้นดีขึ้นแต่อาจจะต้องหาแนวที่มันถูกกับเขาอะไรเงี้ยค่ะใช่
จริงไหมพี่ฟ้า
อืม
อ่ะพี่ฟ้าล่าสุดร่วมงานกับแจมเป็นไงบ้าง ซีรีส์
เปิด ตัวเปิดได้หรือยัง
เปิดได้แล้วเปิดได้แล้วเปิดได้แล้วก็ถ่ายจบแล้วค่ะเหลือแค่คิวเดียว
เปิดได้แล้วแหละ
โอ
อ่า
แค่เดียวเดี๋ยวก็ปิดกล้องแล้วก็ทุกอย่างสนุกหมดเลยดีมากก็เป็นกองที่เรารู้สึกแบบไม่
้
ความงอแงน้อยมากในการจะตื่นไปถ่ายหรือว่าจะกลับบ้านอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกคนก็คือแบบเหมือนไปแล้วก็ตลกเฮฮาทีมงานทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะกับแจมเองเขาก็น่ารักเป็นวัยเดียวกันด้วยอายุเท่ากันอะไรเงี้ยค่ะใช่
อืม อืม
คุยกัน
พี่แจมเขามาแทน เหมือนเดิม
ใช่ใช่ค่ะ
เหรอ
คือก่อนหน้านั้นได้ถ่ายไปหรือยัง
ก็ ถ่ายไปแล้วค่ะก็มี reshoot กันไปใช่ก็มี
กับคนเก่า
reshoot ไปส่วนหนึ่งแต่ว่าแจมเองเขาก็ทำได้ดีค่ะเขาก็ทำการบ้านถามตลอดเฮ้ยเธออันนี้ฉันต้อง คิดยังไงคิดเหมือนกันไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นคนที่มีไฟแรงอยู่พอสมควรค่ะ
อย่างตัวเขากังวลไหมพอได้มารับแทนโต
ไม่ มาแทน
ตอนแรกๆก็ดูว่ากังวลแรกๆก็ดูกังวลเพราะว่าเหมือนยังหาจุดไม่เจอว่าเราจะเล่นกันยังไงเพราะว่าเราก็ไม่ได้เวิร์กช็อปด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่า
โน่อะ
เออ
พอเล่นไปเรื่อยๆเอาเริ่มมาพอมาปั๊บก็ยาวเลย
เต็มเลยเออ
เต็มเลยใช่ค่ะ
แต่ว่าจริงๆมัน continue ไหมในตัวเราเพราะเราเล่นมาทั้งแบบเวอร์ชันแรกไปแล้วแล้วพอมันต้องมาเล่นใหม่อย่างเงี้ยหรือว่ามันต้องมีการปรับจูน
ต้องมา reshoot
ก็มีเพจ
ในสไตล์ใหม่พอไปเปลี่ยนคู่
เขาก็เล่นเป็นเวอร์ชันเขาเลยคือเหมือนว่าเขาก็ไม่ได้ก๊อปหรือว่าไม่ได้ดึง character ของ พี่
อ่า
พี่คนอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเขามาเล่นเขาก็ดีไซน์ตัวละครออกมาเป็นตัวของตัวเขาเองเลยก็แปลกใหม่ดีก็กลายเป็นว่าทุกคนก็ชอบอะไรเงี้ย
ขออนุญาตบอกว่าปีเนี้ยแทบจะไม่ได้อยู่เมืองไทยเลยเห็นบอกว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้จะบินไปเม็กซิโกกับบราซิลด้วย
ใช้มะรืนนี้ค่ะก็
อีก2 วัน
ค่ะอีก 2 วันเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
จะเดินทาง ยังไม่ได้เตรียมอะไร
เราซ้อมร้องเพลงเราซ้อมอะไรเตรียมโชว์ไปแล้วค่ะแต่ยังไม่เก็บกระเป๋ายังไม่บอกเขาสิ
อืม อือหือ
แต่คือเรื่องโชว์นี่คือไม่ห่วง
ไม่ห่วงไม่ห่วงค่ะก็เรื่องการ
ที่บอกที่ไม่เตรียมก็คือแบบตัวเองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ส่วนมากก็เป็นจอยๆเม็กซิโกบราซิลลาตินเขาก็เป็น feel แบบ
อ่า
เออ
dance สนุก
โจ๊ะอะไรอย่างงี้เห
dance
สนุกอะไร
รอ
อุ้ยเข้า
เงี้ยซึ่งเราก็จะ
ค่ะ
ทาง
เอาแบบเพลงไทยของที่บ้านเราไป present ที่นู่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เออ เออ ที่สะโพกอะไรเรามันมาได้อยู่
เออ
ได้อยู่แล
แล้วแหละ
มัน
้ว
มาพอดนตรีมาใจมันก็ไปอย่าง
อืม
เอ
เงี้ย
ชาลอตล่ะคะต้องโยกสะโพกด้วยเต้นแบบลาตินด้วย
อ
โอ้ยไม่ขนาดนั้นไม่ได้ขนาดโยกมากค่ะก็ยังพอพิวๆได้เดี๋ยวไปรอดูเพลงว่าฝั่งเรามีให้เขาแล้วก็มาดูว่าแฟนคลับฝั่งทางเม็กซิโกบราซิลเนี่ยจะมีเพลงอะไรให้เราได้เต้นได้โชว์บ้างไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าบ้านเขาก็เน้นอยู่แล้ว
เออ
อ
เรื่อง dancing
เออ
ืม
อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวรอดูค่ะ
อย่างนี้มีการแบบต้องร้องเพลงบ้านเขาด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบเอาเพลงดังบ้านเขามาร้องอะไรอย่างเงี้ยไหม
อาจจะไม่ถึงกับร้องค่ะแต่ว่าเป็นการเอามาเต้นเพราะว่าเพลงบ้านเขาเป็นไวรัลใน
อ๋อ
TikTok ที่เราเต้นเต้นกันอยู่ทุกวันเนี้ยก็เยอะก็เยอะค่ะก็เอา
อ๋อ
อืม
มาเต้นโชว์
เราก็เห็นใน TikTok อยู่แล้วเราก็มีซึมซับมาอยู่แล้ว
ซึมว่าเราเป็นดาว TikTok อยู่แล้ว
อ่า
เออ
เราก็เก็บทุกไวรัลเพลงอยู่แล้วอะเนาะ
ไม่มีเวลาก็เต้น
เออ
แต่เป็นครั้งแรกของการไปโกอินเตอร์ฝั่งละตินเลย
ใช่ค่ะ
ครั้งแรกเป็นกำลังใจ ก็ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากแล้วก็ไกลด้วยก็ยังเหมือนยังไม่เคยมียูริ
อืม
คู่ไหนที่ได้ไป
อืม
โซนลาติน
อย่างเรื่องอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีแบบ กลัวไหมกินได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ค่ะลองปรับกันไปแต่ว่าเราเอาน้ำพริกนางงามติดไปด้วย
อ่า
ไม่ขายกระเป๋า
ไม่ค่ะ
ฝึกพูดภาษาเขาไหมคะภาษาลาติน
บาง
โอลา
ใช่ Hola te amo อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
ก็เป็นคำศัพท์แบบ basic ต้องฝึกกันไป
เออ
อืมเห็นบอกว่าฝั่งลาตินเสร็จแล้วจะมีไปเดือนกันยามีไปอีก3ที่เลยไปไหนต่อคะยังไงบ้าง
ค่ะ
ไปสเปนฝรั่งเศส
สเปนฝรั่งเศสแล้วก็อังกฤษ
ใช่
อืม
สามประเทศค่ะใช่
ทัวร์เหรอคะ
ค่ะ แฟนมีใช่ไหมคะ
ใช่
ตอนนี้คือยังขาดทวีปไหนที่เรายังไม่ได้ไปอีกหรือว่าเก็บหมดแล้ว
ยุโรปยุโรปไหมยุโรปยุโรป
ยุโรปไปไหมฝรั่งเศ
ยุโรปกำลังจะไป
นี่ไง
ส
ก็ไป
อ่า
บราซิล
อืม
พอขึ้นชื่อว่ามันเป็น
ก็หมดแล้ว
unique คู่แรกแบบว่าได้ไปอินเตอร์เรารู้สึกกดดันไหมเพราะแบบเราเป็นคู่แรกเลย
ไม่เชิงกดดันแต่ว่าเหมือนเราไปเปิดทางมากกว่าค่ะเพราะว่าคิดว่าหลายๆคู่เขาอาจจะยังรอดูอยู่ว่าถ้าไปแล้วการตอบรับเป็นยังไงอาจจะแบบมีตามๆกันไปแต่เรา
อ่า
ก็มีนิดนึงที่แอบกังวลในเรื่องของ ระยะทางการเดินทางแล้วก็วัฒนธรรมบ้านเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยต้องทำการบ้าน
เราได้ศึกษา ฝั่งของเขาไหมว่าแบบ unique ประเทศเขาแบบมีไปไกลขนาดไหน
คือจริงๆมีแฟนคลับที่นั่นน่ะบินมาหาเราบ่อยมากตามงานตามอะไรเงี้ยก็พอได้ดูว่าบ้านเขาเจอเป็นลักษณะไหนซึ่งใจดีน่ารักอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ที่นู่นก็คือแฟนคลับพวกเราค่อนข้างเยอะฝั่งลาตินอะไรเงี้ยเพราะว่าก็จะเป็นสายแบบร้องเล่นเต้นรำอยู่แล้วก็เลยชื่นชอบคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรให้ต้องกังวลเท่าไหร่
อืม
โอเคค่ะ
ไปเบิกทาง
<laughs> มาแล้ว
โอเค
ล่าสุดคนไทยได้มงใหญ่ในฐานะอิงฟ้ากับชาล็อตเป็น
อืม
นางงามเหมือนกันรู้สึกยังไงบ้างคะ
ขออีกทีนะ
ในฐานะที่ล่าสุดคนไทยได้มงใหญ่เราในฐานะนางงามเหมือนกันรู้สึกยังไงบ้าง
ในฐานะนางงามเหมือนกันรู้สึกดีใจแล้วก็ตื้นตันใจมากๆเพราะจริงๆก็คือเป็นมงแรกของไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆหนูเห็นน้องโอปอลตั้งแต่เด็กๆแล้วเหมือนกันค่ะเราก็เคยแบบอยู่โรงเรียนเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอน้องเขาทำตามความฝันได้สำเร็จเราก็รู้สึกปลื้มปริ่มปลื้มปริ่มใช่ไหมปลื้มปิติปลื้มปริ่มค่ะ
ปลื้มปริ่ม
เออ
ตื้นตันใจแทนแบบประสบนิกรชาวไทยทุกคนอะไรอย่างงี้ก็ดีใจด้วยค่ะแล้วก็แสดงความยินดีด้วยอย่างเป็นทางการค่ะ
แล้วก็ได้เห็นภาพบรรยากาศที่ทุกคนแบบไปแห่รับไปอะไรเงี้ยก็แอบขนลุกอยู่เหมือนกันเนาะเพราะว่าเอาจริงๆก็เป็นในรอบ72ปีด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับ น้องไหมหรือพี่
น้องน้องน้อง
น้องโอปอด้วยอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าก็สวยจริงๆแล้วก็ได้ดูในรอบการตอบคำถามก็เขาก็สมมงมากๆ
เออ โอเคค่ะเรียบร้อยนะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ